สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปที่เหมืองปิล๊อกครับ บ้านอีต่อง ตั้งอยู่ที่ตำบลปิล๊อกครับ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ควรเตรียมตัวก่อนเดินทางมาที่เหมืองปิล๊อกให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ สามร้อยกว่ากิโลครับผมจากกรุงเทพมหานคร ห้าชั่วโมงกว่าครับ สองร้อยสิบ นิดๆกิโลครับเพื่อนๆ จากกาญจนบุรี เห็นไหมครับเพื่อนๆ มาถึงตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วเนี่ยเดินทางอีกสองร้อยกว่าโลครับ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่านะครับเพื่อนๆ ทางขึ้นเขาโค้งเยอะมาก แล้วทางไม่ดีครับ ไม่ดีอย่างมากครับ ในตามภาพเพื่อนๆ ไม่ดีนี่คือไม่ดีอย่างมากนะครับเพื่อนๆ มันเลียดเขาทางมันขรุขระค่อนข้างเยอะครับ แต่ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งครับ ที่นี่ครับเหมืองปิล๊อก บ้านอีต่องครับ หมู่บ้านที่แสนสงบสุข อยู่ห่างไกล ติดชายแดนพม่าครับ แต่ก็สนุกดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ
เอ่อสวัสดีครับเอ่อตอนนี้ถึง หมู่บ้านปิล๊อกแล้วครับ ก็ ผมจะมานอนที่หนึ่งคืนครับ ขับรถมาค่อนข้างไกลครับ เลยมาสุดเลยครับ ในปิล๊อกนะครับ ก็จะมีทั้งคนไทยคนพม่าคนมอญครับ อยู่รวมกันมานานแล้วครับ อยู่ใกล้เขตชายแดนพม่า ก็โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันว่าหมู่บ้านปิล๊อกมีอะไรบ้างครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่แขวนพวงกุญแจครับ ก็มีคู่รักหลายคู่ครับมาแขวนชื่อ ที่สะพานเหมืองปิล๊อกนี้ครับ ถึงที่พักแล้วครับแล้วปิล๊อก พักผ่อนก่อนเดี๋ยวออกไปดูอะไรในหมู่บ้านนี้กัน อย่างแรกเลยครับเราจะไปกิน กับข้าวที่หมู่บ้านนี้กัน เอ่อมากินข้าวที่ช้างแก่คลาสสิกโฮมครับ จัดเมนูผมเอา เอาเป็นผัดซีอิ๊วหนึ่งแล้วผมเอาเป็นผัดหมี่ช้างแก่แล้วกัน ผัดหมี่ช้างแก่ก็จะเป็น เมนูมังสวิรัติใช่ไหมครับ โอเคครับผม ผัดหมี่ช้างแก่ครับ อร่อยบรรยากาศดีครับ โอเคครับผมกินผัดหมี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเหมืองปิล๊อกแล้วก็ไปเนินช้างศึกกันครับ ต่อกันเลยจบไปในวันเดียวครับ เออเราเดินมาจากหมู่บ้านประมาณห้านาทีครับ เราก็จะเจอ ที่ทำการเหมืองปิล๊อกครับ ด้านหน้าจะมีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็มี มันเป็นเหมือนบ้านอ่ะ เขากำลังสร้างอยู่ฮะ เอ่อด้านบนเนี้ยน่าจะเป็นบ้านพักคนเหมืองเก่าครับ เดินเข้ามานิดหน่อยก็จะเจอ เนี่ยฮะที่ขุดเหมืองสมัยก่อน ก็คนจะมานิยม ถ่ายรูปกันฮะ ในเหมืองเนี้ยจะมี น้ำตกมีบ่อปลาคาร์ฟมีที่ถ่ายกับอุปกรณ์ที่ทำเหมืองอยู่ครับ เดี๋ยวเรา ไปกันให้สุดเลย เด็กๆชาวบ้านครับมาเล่นน้ำกัน น้ำของธรรมชาตินี่ใสมากครับ นี่ไงปลาคาร์ฟ เออตอนนี้ผมถึงบ่อปลาคาร์ฟที่เหมืองปิล๊อกแล้วฮะ ก็เนี่ยฮะปลาคาร์ฟ น้ำใสมาก ที่ใสมากน่าจะเป็นเพราะว่าแร่ธาตุที่นี่น่าจะเยอะนะครับ นี่ครับผมถึงอีกบ่อละ อีกบ่อหนึ่งก็ โคตรใสเลย เห็นทะลุถึงข้างในเลยอะ แล้วก็ข้างล่างเหมือนมีมีปลาหรือมี อะไรสักอย่างมีฟองอากาศขึ้นมาตลอดเลย ใสมากแล้วก็ เชื่อไหมว่า <laughs> นี่คือน้ำตกปิล๊อกแค่นี้เองเหรอ เราไปดูกันตรงนี้มีทางเดินอยู่นะครับว่ามันจะมีอะไร ทางตันครับเพื่อนๆ ตันแล้วฮะไม่มีอะไรให้ไปแล้วฮะ เดี๋ยวลองไปดูโรงงานด้านบนกันนะฮะว่าที่เหมืองปิล๊อก จะมีอะไร เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาถึง นี่ฮะที่ทำเหมืองเก่า อีกส่วนหนึ่งของ เหมืองปิล๊อกแล้วฮะ อุปกรณ์ทั้งหมด ยังคงถูกทิ้งไว้ที่ตรงนี้ฮะ หลังจากที่ราคา ดีบุกแร่ต่างๆฮะ ตก ก็เลยทำให้อุตสาหกรรม เหมืองแร่นั้นถูกปิดตัวลงไปฮะ นี่ฮะ สมัยก่อนเนี่ย แร่ที่กาญจนบุรีน่าจะเยอะนะครับ ดูครับเครื่องจักร เวลาก็ ผ่านมา นานฮะก็เลย ผุพังไว้ตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวเราขึ้นมีทางขึ้นไปต่อเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ตรงนี้ฮะดูเป็นพวกสำนักงาน แบบที่เก็บแร่อะไรบางอย่างเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มีไม้มีปูนมีอะไรอยู่ฮะเนี่ย เนี่ยสายฟงสายไฟยังอยู่ครับ เอ่อส่วนนี้น่าจะเป็น ที่สร้างใหม่ครับน่าจะเป็น ผมคิดว่าน่าเป็นที่พักนะในเหมือง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานอนที่ เหมืองปิล๊อกนี้นะฮะมันเป็นที่พัก เอ่อเดี๋ยวจะลอง ขอดูตรงด้านหน้านะครับ ของตัวสองอาคารนี้ ถูกปิดแล้ว ผมก็มีความ กลัวเบาๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่ที่ของผม เอ่อ ไม่มีอะไรอยู่เลยครับมี พวกเครื่องไม้เครื่องมือครับอยู่ มาทั้งครอบครัวเลย เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ เนินช้างศึกครับ ก็คนละ ห้าสิบบาทครับผมรถของ หมู่บ้านของเราหมู่บ้านปิล๊อกครับ เดี๋ยวไปดูกัน อุดหนุนชาวบ้านครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเนินช้างศึกครับไปอุโมงค์เหมืองแร่ก่อนครับเดี๋ยวไปดูกันที่เขาแนะนำครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปที่ อุโมงค์ก่อนแล้วก็ไปที่เนินช้างศึกครับ เดินประมาณโลนึง มันจะเป็นทางแบบเนี้ยทางดินดิน หน่อยๆแต่ว่าก็มาแล้วฮะ ต้องไป
ชอบถ่ายรูป ถ่ายสวยเลยเนี่ยทำท่าจากข้าง
อุโมงค์ใช่ไหม อุโมงค์ครับเดี๋ยว
ได้ครับได้ไอ้เนี่ยประมาณ
ไปดูกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นไหมนะ ผมเปิดไฟฉายอีกแรงดีกว่าครับ
ระวังตรงนี้เฉยๆฮะ
ฉันถ่าย ฉันถ่ายรูปตามเธอเห็นแต่ก้นเธอ
มาได้เลยครับไม่ไม่ลึกครับ
อ๋อ นี่ไม่ลึก
ไม่ลึกครับ
เธอระวังนี้นะ
อ่าแค่นี้ฮะ
ระวังนี้นะหล่นแล้วมึงหายไปเลยนะ
ตุ๋ม ไปฝึกวิทย์
ขอแค่นี้
โอ้กว้างอยู่
เออ ทะลุมาอีกด้านหนึ่งฮะ ของ อุโมงค์
นี่ทีที่ปากหน้าปากถ้ำมันกว้างนะพอดีดินมันถล่มปิดไว้ประมาณหน่อยหนึ่งมันต้องก้มลงไปหน่อยนึง
อ๋อ ลึกยี่สิบ
เนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีป้ายเลยเนี่ยเมื่อก่อนมัคคุเทศก์น้อยจะพาเข้าเนี่ยจะมีจุดเทียน
อ่ะ
ก็เขาเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เขาได้ประมาณนี้ลึกประมาณยี่สิบสามสิบเมตรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้
พอดีก็ไม่เมื่อก่อนอะพาเข้าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครพาเข้าเพราะมันเสียเวลาไงบางทีพาขึ้นแล้วมัน
อ๋อ คือขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
เข้าไปในเนี่ยนะ
อ่ะ มืดมืด
มันก็ได้ feel เวลาจุดเทียนเข้าไปแล้วมัน
feel เดินถ้ำ
ใช่ในถ้ำเลยสวย
อ๋อ โอเค
ถ่ายรูปสวยว่าเมื่อก่อนผมพาเข้าไปวิ่งไปจุดเทียนตรงกำแพงแล้วก็ข้างในถ่ายรูปสวยใช่
ถ่ายรูปกัน โอเค นี่คือจุดที่เราสามารถมองเห็นหมู่บ้านปิล๊อกได้ครับ นี่ฮะ เห็นว่าภูเขาเนี่ย มันจะมีรูค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาถูกขุดเจาะทำเหมืองแร่นะครับ เมื่อกี้ผมได้ถามคำถามพี่เขาไว้นะครับว่า ทำไมเหมืองได้ถึงถูกปิดตัวลงทั้งหมดในกาญจนบุรีครับก็คือ เอ่อทางประเทศจีนเนี่ยเปิดประเทศแล้วก็ ส่งออกแร่ดีบุกอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้ แร่ทั่วประเทศไทยครับต้องปิดตัวลงเยอะมาก
สู้ต้นทุนไม่ได้
ใช่เพราะว่ามันสู้ต้นทุนจากประเทศจีนไม่ได้ครับก็เลย เจ๊งกันหมดเลยครับปิดตัวลงกันหมดเลยกลายเป็นประวัติศาสตร์ของที่นี่ไปครับ เอ่อตอนนี้ถึง เนินเขาช้างศึกแล้วครับเพื่อนๆ สวยมากสวย เหมือนดอย ที่เชียงใหม่เชียงรายเลย นะฮะหมอกเยอะมากอากาศเย็นมากเพื่อนๆ สวยมาก โดยที่นี่นะครับก็จะมี กองกำลังตชดครับ คุมพื้นที่อยู่เพราะว่าเป็น พื้นที่อ่อนไหวสำหรับประเทศเพื่อนบ้านกับเรานะฮะ เอ่อโดยผมนะฮะก็จะอยู่ที่นี่จนกว่าพระอาทิตย์จะตกนะครับ ห้าสิบบาทครับผมอยู่ถึงพระอาทิตย์ตกครับ เออเราดูพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วครับที่ เนินช้างศึกครับ เดี๋ยว ไปกินข้าวที่ปิล๊อกกันครับ ตอนนี้อยู่ที่ครัวเจนีครับผม หมู่บ้านอีต่องครับปิล๊อกครับ เดี๋ยวไปดูอาหารเขากัน สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ผมก็ เดี๋ยวกำลังจะกลับเอ่อไปที่ที่อื่นแล้วฮะหลังจากเที่ยวปิล๊อกเสร็จครับ ก็เมื่อเช้านะครับอากาศประมาณ สิบสี่ องศาครับผมเย็นมาก ตอนแรกผมรู้สึกโกรธโรงแรมว่าทำไมถึงไม่มีแอร์ให้นะครับ ก็รู้แล้วว่าไม่ต้องมีก็ได้ครับ เพราะว่าอากาศเย็นตลอดทั้งปีจริงๆครับ อย่างที่ เอ่อเจ้าของโรงแรมบอกครับ ก็ลากันตรงนี้นะครับเพื่อน อากาศดีครับ เป็นที่พักที่ slow life ที่มาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับ อยู่ถามว่าอยู่ไกลไหมก็ต้องวางแผนการเดินทางนิดนึงครับ เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างลำบากครับ ต้องเตรียมรถมาดีนิดนึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอให้สนุกกับการดูคลิปครับผม ขอบคุณครับ